เนี่ยพี่น้องหาบ่เห็นเลยครับ มันกัดเชือกขาดไปเลยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันสร้างเป็นจังซี่ สวัสดีครับต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ วันนี้เลิกการเลิกงานครับผม ออกมาหาไส้หนูครับ นี่ครับอยุทงยุทเท้านี่แหละครับ ครับผม มีอุปกรณ์นะครับ กับเก้าหลังครับผม เหยื่อที่เขาใส่วันนี้เป็นเหยื่อนี่ครับ วันนี้จะเปลี่ยนเสือกไหมครับ เปลี่ยนเสือกสีน้ำเงินมาเนี่ย ครับบ่ได้เปลี่ยนเชือกโดนแล้วเชือกมันขาดหมด ครับผมวันนี้มาลุ้นเลยครับ แต่ว่าเห็นไว้แล้วครับมองไส้ ไปลุ้นกันนะครับ ลุยกันเลย ครับผม นี่ครับเอาที่ไส้ก็ได้ มันเป็นป่าเขาครับว่านเขาก็ เขาก็เริ่มสีเขียวสีงามแล้วครับ แต่ว่ามาเห็นห้อยมัน มันกัดเขาครับอยู่ทางเนี่ย ก็เลยว่าสิมาใส่ออกให้เพิ่น ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้เลยครับ บรรยากาศเขาเขียวๆนั่นมันแรงครับผม ไปเบิ่งร่องรอยหนูครับพี่ตา มีตัวปะ ครับผม ดูร่องรอยครับ นี่คือห้อยกิน กินเมื่อเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ห้อยไม่ไหม้เลยครับเนี่ย นี่ห้อยกัดกินเขาครับไม่ไหม้เลยเนี่ย ผมก็จะใส่ไว้นี่แหละครับผมนี่แหละ มันต้องมากินเอาเก่าหรอกครับอ่านว่า ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับผม ครับผมเรียบร้อยครับ หลังแรกครับผม รับประกันเลยครับกันถือนี่ตะหนูใหญ่ล้วนๆเลย ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่หลังไม้ครับ ครับผม มาปล่อยอยู่ไม้นะครับนี่ครับ กินไม่ไหม้นะครับเนี่ย หอยกัดกินเขาครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ครับผม ครับผมเรียบร้อยครับหลังที่สองครับ เดี๋ยวเบื้องหลังไม้ครับผม เบื้องแน่พี่น้องไม้มันกินนะ อันนี้เป็นหมองห้อยเก้าหรอครับ หลังที่สามก็ใส่นี่นะครับ เดี๋ยวมันมีทางเลียนมากครับเลียนขึ้นมานี่ เลียนขึ้นไปทางนี่ครับ ขึ้นมานี่ครับนี่ห้อยหลอกทางมัน ขึ้นไปถึงภูนี่แหละครับถึงกัน ขวดหินนี่แหละครับ คิดว่าถึงหนูที่อยู่นี่แหละครับผม เดี๋ยวมาสิคำว่าผมขออนุญาตไปใส่นะครับเด้อ ครับ เหมือนเสาครับผม จะมาลุ้นกันครับเก้าหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลาออกมายามหนูครับผม เมื่อวานก็ได้ออกมาใส่หนูไว้ครับเลิกการเลิกงาน ใส่ไว้เก้าหลังครับ เหยื่อที่ใส่ไว้วานก็เป็นเหยื่อข้าวเปลือกครับผม ข้าวเปลือกผสมยาปรับผ้านุ่มนะครับเด้อ นี่เราก็ใส่อ้อมไปนี่นะครับ ตัวนี้อ้อมไปนี้พูดนะครับสุดพุ่นละ เก้าหลังครับไปลุ้นน้ำมันเลยครับผม สิหมานบ่บ่ได้ขัวบ่ ไปลุ้นครับ หลังแรกไม่โดนครับห้อยสะเหยื่อครับผม ห้อยไม่เกียดกินเขาด้วยว่างกับบอลันครับ ลุ้นหลังต่อไปนะครับ เป็นลุ้นเลยครับนี่มองมองผมรีวิวให้เบิ้ง สองหลังแรกแล้วครับมองนี่นี่ มองปลา ปักบุงเนี่ยนะครับสองหลังอยู่นี่ ของผมที่รีวิวให้เบิ้งแต่ รอบแรกนะ ไปลุ้นกันเลยครับ มองนี่น่าจะมีตัวครับ นี่พี่น้อง หมุนเอเรียเลยครับผม นี่เลย เฮ้ มีดบ่อยู่ครับ พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ให้มันลากไปไหม คุณ หมุนไปเลยครับ มันลากกันกลับผมไปเลยครับสองหลังเลยครับ เดี๋ยวหลังหนึ่งบ่ทันเห็นกลับครับ นี่ครับหลังแรกที่ผมรีวิวให้เบิ่งครับ อ้าหนูใหญ่หนูจนฟ้อนบ่ครับ ลากไปเลย เป็นราวไปเลยครับ เดี๋ยวสิหาตัวอยู่ มองนี่เห็นแต่เสือกครับ นี่ มองนี่ขาดครับนี่ นี่ไงครับพี่น้อง หามันครับ สองหลังเลยครับเนี่ยห้อยมันเสือกเนี่ย นี่ครับ ไม่มันไป มันพากลับขาดไปเลยครับ มีเงี้ยหนูใหญ่ครับ หนูอย่างวะ เดี๋ยวพี่น้องผมขออนุญาตหางนะครับ มันมันพากลับผมไปเลย เนี่ยพี่น้องหาไ่เห็นเลยครับ มันกัดเชือกขาดไปเลยมั้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันสั่งเป็นตรงที่ อันนึงก็ดึงลากไปบน เดี๋ยวผมขออนุญาตหาครับ บ่เห็นเลยครับผม เบิ่งครับมุนเอเลียเลยครับ ไปรุ่นหลังไม้เลยครับไปที่สวย หลังนี้ก็ลั่นบ่ถือครับ กินเขาเพียนมินลินเลย ลั่นยุ่งบ่บ่อยู่ ครับผมไปเบิ่งหลังไม้นะครับ หลังนี้บ่มีเวียวครับ บ่มีหยังมากินเลยหลังนี้ หลังนี้ก็ลั่นบ่ถือครับ เออ เป็นหยัง ลั่นทั้งบ่ถือ ตาย เนี่ยกับทางเที่ยวไหม เบิ่งขุยมันครับ เปลี่ยนทำหยังเนี่ย หลังนี้ก็บ่มีวี่แววครับ หลังนี้ก็ไม่โดนไม่โดนครับหลังนี้ โอ้เนี่ยพี่น้องเลย ขุดมีไหมอยู่ครับ เหลือหลังทุกไทยครับไปรุ่นได้กันครับจีที่ขัววะ เนี่ยพี่น้อง ขุดหูไปพร้อมครับ มีตัววะโอ้มีอยู่ครับโอ้หนูน้อย โอ้ ตัวถือกไหม หนูต้องขาวหน่อยครับ โอ้มุนมูนี่บ่มันเด่นอยู่ บ่นะครับขวยหนูมันเป็นขวยหนูใหญ่อยู่ เดี๋ยวตัวนึงครับผมมือนี่ ขาดไป หลังหนึ่ง ไม่กัดเสือก นี่ครับขี่อยู่นะ มันมันขี่หนูหน่อยครับผมว่า มันต้องมีโตอีกครับ มันไม่ไหม้เลย สรุปผลงานเสาร์นี้ครับผมนี่นี่หนูหน่อยตัวเดียวครับ มันกัด ขาดไปเลยครับ มันกัดเสือกผมผ้าบ่วงเสียไปเลยหนึ่งครับ มันหนูไงจนฟ้อนวู